กลับเข้ามาครับผู้ชมครับล่าสุดตอนแรกเราคิดว่าเฮ้ยมันเรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ยขอดูเพจซอเปาเรื่องนี้ต้องใส่ใจใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดซอเปาเขาลงเอาไว้ว่าแฉพฤติกรรมของพระวัดดังนครปฐมหลังจากไปทำบุญ แล้วเอามือมาบี้เฮด บี้หัว ไม่ต้องขยายต่อ ทำไมไม่แคปเฉพาะข้อความด้านบนมาแล้วทีมงาน นี่ฮะ บี้ก็คือบี้ไม่ต้องเอาคำแปลเข้ามาหลอกข้างล่างอ่ะเฮดก็คือหัว ใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะกลับมาตรงนี้กลับมาตรงนี้ นี่ฮะ บี้หัวอะไรบี้อย่างเงี้ยเหรอพระจับหัวอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ล่าสุดเฮ้ยเรื่องจริงเหรอเนี่ย เราวิดีโอคอลคุยกับน้องน้ำน้องน้ำเล่าให้เราฟังบอกว่าหนูไปลงนะหน้าทองกับพระเกจิรูปหนึ่งโดยหนูไปกับเพื่อน น้องน่าจะหน้าตาดีด้วย
ค่ะ
น้องเขาลงภาพ ทีมงานเดี๋ยวขึ้นภาพนี้หน่อยก็ได้นี่อันนี้น้องโชว์ว่าชุดที่น้องไปเนี่ยแล้วโดนพระล้วงหน้าอกนะฮะ แล้วบี้ด้วย ประเด็นก็คือที่เมื่อกี้นี่ภาพนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวพรุ่งนี้สำนักพุทธต้องไปแล้วนะเปิดประเด็นหน่อยสิ เปิดประเด็นซิไม่ต้องให้บอกเอาขึ้นหน่อยสิ นี่ฮะ แล้วล่าสุดเนี่ยน้ำเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยแต่มันไปตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอเมย์
ใช่ปลายปีที่แล้วประมาณเดือนหนึ่ง
29 ไม่แล้วทำไมน้องน้ำถึงเพิ่งมาลงอ่ะ
อืม
คือคุณผู้ชมฮะถามบอกน้ำมันเกิดอะไรขึ้นที่คนกำลังพูดกันอยู่ในโซเชียลที่บีบหน้าอกเนี่ยนะฮะแกบอกว่าแกไปลงหน้าทองระหว่างทำพิธีเนี่ยในสำนักของพระรูปนี้เปิดโล่งขณะที่นั่งต่อหน้าพระคนเดียวมีลูกศิษย์นั่งอยู่ข้างหลังห่าง <coughs> ประมาณ3 เมตรพระเริ่มใช้เข็มจิ้มน้ำมันมาที่หน้าที่ลิ้นและที่หน้าอกซึ่งปกติการลงณที่หน้าอกพระส่วนใหญ่จะจิ้มแค่ต้นคอหรือไม่ก็เนินอกแต่พระรูปนี้บอกว่าปลดกระดุมลึกให้ปลด4 เม็ดจังหวะนั้นก็เลยดึงไหล่เสื้อทั้งสองข้างลงและพระก็เอาเข็มเนี่ยมาแตะที่หน้าอกและอีกมือหนึ่งก็ล้วงมาที่หน้าอกด้านขวาของหนูพร้อมกับบี้เข้าใจนะว่าบี้อะไรเนี่ยอย่างแรงพระพูดว่านมสวยมากเคยมีคนขอตึ๊ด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 ไหมซึ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วหนูตกใจมากทำอะไรไม่ถูกได้แต่ดึงเสื้อขึ้นแล้วเดินออกมา แต่ถ้ามีคนอยู่ก็ต้องมีคนเห็นดิใช่ป่ะ
อืมค่ะ
ว่าพระล้วง ใช้เวลา10 นาทีถึงจะเล่าให้เพื่อนฟังระหว่างนั่งรถกลับ ช่วงเกิดเหตุมีแค่ตัวเองกับพระเอาเหรอเพราะอะไรเม
เขาบอกว่าคนที่รอก็จะรออยู่ข้างหลังห่างๆไงคะเพราะพระบอกให้ผู้ช่วยไปหยิบของก็เลยเหลือเธอกับพระ แล้วก็คนที่นั่งรอข้างหลังก็อยู่ห่างก็ไม่ได้สนใจตอนทำพิธีก็คงไม่มีใครได้ยินคุณน้ำบอกตอนแรกก็ไม่กล้าโวยวายเพราะกลัวคิดว่าพระอาจจะบอกว่าตัวเองไม่มีหลักฐานอย่างที่พี่พุทธถามว่าทำไมเพิ่งออกมา คุณน้ำบอกว่าเพราะว่าตัวเองไปเล่าให้รุ่นพี่ฟังก็เลยเอาเรื่องไปโพสต์และมีข่าวออกมายืนยันว่าเธอพูดเรื่องจริงไม่ได้คิดจะแบล็กเมลเรียกเงินแค่อยากบอกให้คนอื่นรู้ว่ามีเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะพระที่ทำก็มีชื่อเสียงแต่มาทำแบบนี้ค่ะ
ไปเจิม
ก็คือวันนั้นก็ไปเจิมค่ะ ก็ไปเจิมลงหน้าใช่ไหมคะ ลงหน้าผากลงลิ้นลงแก้มลงที่แบบที่เขาจะเอาแผ่นทองแปะหน้าอะไรพวกนี้ค่ะ เขาให้ปลดกระดุมเสื้อค่ะมันเสื้อยืดที่มีกระดุมไปใช่ไหมคะ ก็ปลดเม็ดนึง2 เม็ด2 เม็ดประมาณตรงนี้ค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าไม่พอให้ปลดอีกประมาณเม็ดนี้เขาก็เอาอีกก็ปลดอย่างนี้ใช่ไหมคะพอปลดแล้วมันเม็ดสุดท้ายมันประมาณนี้ แล้วเขาก็ ให้เบรกอย่างนี้กว้างๆอย่างนี้ค่ะ แล้วทีนี้เขาก็ดึงสายเสื้อในลงอย่างนี้กับคอเสื้อ ค่ะ แล้วจังหวะที่เขาดึงอ่ะมือเขาอ่ะสอดเข้าไปอย่างเงี้ย อันนี้ตอนแรกนะคะ ก็ทำไปก็เขาก็จะทำไล่ๆตรงนี้ตรงนี้ลงตรงนี้ตรงนี้ลิ้นแล้วก็ปกติท่านที่ทุกที่ที่เคยไปทำใช่ไหมคะเขาจะแค่ตรงค่ะ แต่องค์เนี้ยเขาทำตรงนี้ ที่เขาจับหัวนมอีกรอบนึงก็คือเขาสักใช่ไหมคะแล้วมืออีกข้างหนึ่งเขาก็ล้วงไปแบบมันเร็วมากค่ะพี่มันเร็วมาก แล้วเขาก็ บี้อย่างเงี้ย บี้หัวนมใช่ไหมคะแล้วเขาก็หัวนมสวยมากเคยมีคนขอดูดไหมแต่เขาพูดเบาๆนะคะ เขาทำตอนที่เขาลวนลามอะมันเร็วมันเกิดขึ้นเร็วมากอะค่ะพี่มันบอกว่าอ้าวแล้วทำไมถึงไม่โวยวายไม่ ด่าไม่อะไรคือ เราไม่คิดว่าเราจะเจออะตอนนั้นอะออกมาก็ขึ้นรถไปแป๊บหนึ่งก็เล่าให้เพื่อนฟังคืออะไรอะมันคืออะไรมันมีแต่คำถามว่ามันคืออะไร หลายคนก็งงว่าทำไมถึงไม่โวยวาย สมมุติว่าถ้าเราตอนนั้นถ้าเราแบบโวยวายลุกขึ้นมาอย่างเงี้ย สมมติพระเขาพูดขึ้นมาว่าอะไรของเธอเนี่ยก็หาว่าเราไปหาเรื่องเขาอีกไปแบล็กเมย์เขาอีกว่าเราก็ไม่มีหลักฐานอยู่ดี
นี่ฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงไปดูที่วัดให้นะครับว่าหลวงพี่ไปบี้อะไรขนาดนั้นจริงหรือเปล่าเนี่ยนะฮะเพราะมุมหนึ่งพูดแบบนี้กล้องวงจรปิดก็หายไปเพราะนั้นถ้าปล่อยให้มันนานเข้าเนี่ยมันจะกลายว่าตัวเองเนี่ยพูดแล้วไม่มีน้ำหนักถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ